เดินสายไร้วาน
ผมก็จะดูงานใน
เออ
ชลบุรี
โอ้ย
เมื่อยหลายหลวงพ่อ
เป็นอบตบ่เป็นเทศบาลดิ
เทศบาลนะครับ
เทศบาล ชลบุรีเมืองใหญ่ก็เจ้าเด้อ
ไปทั้งชลบุรีระยองจันทร์พุ่นล่ะครับทั้งพุ่นล่ะ
เป็น เจริญเนี่ยมัน
เมื่อยหลายนั่งรถตู้ ขั้นมา
สาธุสาธุเป็นที่หมด
ไปโจกค่ะ
ครับ
ไปโดนหลายก็ปิดห้าง ก็เปิดแล้วตี 3
สาธุสาธุสาธุ
เป็น
สาธุ
ปากออก ที่เป็นมอง ตอนนี้ต้องมองดู ทำแต่ว่าเรา
ผ่านเขาเมืองตามมันก็เลย
ค่ะ
ต่างกับบ้านเฮาอยู่เนาะ
แต่เราว่าเมืองจันทน์อยู่ ป่าผลไม้นะครับ
ก็แน่เมืองเศรษฐี
เยอะงามเนี่ย
ผลไม้จากเมืองจันทน์เป็นหลัก วันนี้เป็นวันอังคารที่ 28 เดือนมีนาคม 2566 คุณโยมถวัลย์ นิพขันธ์คุณโยมเพชรสุรางค์ นิพขันธ์ ทั้งสองท่านไปดูงาน ภาคตะวันออกหลายวัน วันนี้ได้ประสบการณ์จากภาคตะวันออกเมืองท่องเที่ยวเมืองเศรษฐกิจเขาวันนี้ก็มาได้ ดูแลจะได้ปรับปรุงพี่น้องเมืองอุบลเมืองบดินทร์ชำราบนะ เป็นผู้บริหารก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมถวัลย์ นิพขันธ์คุณโยมเพชรสุรางค์ นิพขันธ์ขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกวิภาลาติการทุกเมื่อเทิน ส่วนท่านถัดไปนางสาวสิรินาถ รวีวรรณได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงองค์ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองอุบล จึงดลบันดาลให้นางสาวสิรินาถ รวีวรรณขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกวิภาลาติการทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรมติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโยวิวาชัน
ชันโนสัพพโรโค วินาศตุมา
เต
ภวัตวันตรายโยสุขีทีกา
อายุโก
ภวะอภิวาทนาสีเลสเนจัง
โห
ธาปจายโนจัตตารโอ
ธัมมา
วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง